กราบสวัสดีทุกๆท่านที่เคารพรักอย่างสูงค่ะ กลับมาพบกับเบยิปซีคลายใจกันอีกแล้ว วันนี้เบยิปซีคลายใจมาดูดวงให้กับท่านที่เกิดราศีพฤษภ วันนี้เป็นการพยากรณ์ราศีพฤษภใน episode ที่ 1 และไพ่ที่ใช้แทนตัวของท่านที่เกิดราศีพฤษภวันนี้เบยิปซีคลายใจก็ขอใช้ไพ่ แหม่มข้าวหลามตัด แทนตัวของทุกเพศทุกวัยเลยนะคะไม่ว่าท่านจะเป็นท่านหญิงท่านชาย LGBTQ ก็ใช้ไพ่ใบนี้ละค่ะแทนตัวท่านที่เกิดราศีพฤษภนะคะ วันนี้ เลือกไพ่วางไพ่ก่อนเบยิปซีคลายใจเนี่ยนะคะ ได้ไปค้นในอินเทอร์เน็ตมา ก็ทราบว่าไพ่ป๊อกเนี่ย นะคะถูกสร้างขึ้นนะคะถูกสร้างขึ้นโดย คุณมิสเตอร์เกิงนะคะคือคุณเกิงโกเนอร์เป็นชาวฝรั่งเศสค่ะ นะมิสเตอร์เกิงโกเนอร์เนี่ยเป็นชาวฝรั่งเศส เขาได้ทำไพ่ป๊อกขึ้นมานะคะในปี 1953 และดังนั้นเนี่ยไพ่ชุดนี้จึงมีอายุยาวนานเนี่ยเป็น600 ปีเลยทีเดียวค่ะท่านผู้ชมซึ่ง มีความแม่นยำเนี่ยชัดเจนมากๆในการพยากรณ์ดวงชะตาด้วยไพ่ป๊อก วันนี้นะคะขอทุกๆท่านเนี่ยตั้งจิต อธิษฐานดีๆนะคะเดี๋ยวไปยิปซีคลายใจไล่มนต์ไล่คาถาก่อนนะไล่มนต์ไล่คาถาก่อนนะคะวันนี้ก็จะใช้อาเมทิส หินสีมงคลได้มาจากร้านท่านอาจารย์หญิงจุฑามาศณสงขลาค่ะอยู่ที่ร้านสโตนริเวอร์นาคนิวาส21 ลาดพร้าว71นะคะ อาเมทิสเดี๋ยวระวัง บนนี้เป็นการเชื่อมต่อกับพลังจักรวาล ขอให้ทุกๆท่านตั้งจิตอธิษฐานกันดีๆนะคะ โอมอคีพหูบุพังสการะวันทนังครูบาจาริยังอาจาริยเทวามุนีฤาษีสิทธาปิตมตาอโรคเยนะสุเขนะจักชมามีหัง สาธุสาธุสาธุ เป็นศิษย์มีครูค่ะต้องคอยระลึกถึงครูบาอาจารย์ไว้เสมอนะคะ เดี๋ยววันนี้เอาล่ะเดี๋ยวบีก็จะตัดไพ่ออกมาครึ่งหนึ่งแล้วก็เลือกไพ่นะคะแทนตัวท่านที่เกิดราศีพฤษภมาหนึ่งใบ นะคะเดี๋ยวเลือกออกมาหนึ่งใบ วางไว้ตรงนี้นะคะ เป็นการพยากรณ์แบบ ตอนที่หนึ่งนะคะเป็นการพยากรณ์ด้วยไพ่ป๊อกนะคะ นะโอ้ไพ่สวยมากๆเลยท่านผู้ชมไพ่สวยมาก เขามีความแม่นยำชัดเจนมากๆเลยนะคะท่านผู้ชมไพ่ป๊อกเนี่ย เอาล่ะ เดี๋ยวไปยิปซีคลายใจนะคะเลือกไพ่ออกมาเนี่ย3ใบแทนตัวท่านที่เกิด ปีราศีพฤษภ เลือกออกมา3ใบนะคะ เลือกออกมาเพื่อดูว่าในคลิปนี้เนี่ยไพ่ป๊อกเขาบอกอะไรท่าน เริ่มจากใบที่1โอ้โห ไพ่สวยนะเปิดมาหมดเลย เห็นไหมใบแรกเนี่ยบอกให้ทราบเลยนะคะว่าตัวท่านเองเนี่ยในช่วงนี้นะคะตัวท่านเองมีโอกาสได้ พูดคุย กับ บุคคลท่านนี้เป็นผู้ชายหนุ่มนะคะผิวขาวผู้ชายท่านนี้เป็นคนมีความเฉลียวฉลาดไหวพริบดีและเขาเนี่ยการที่เข้ามาพูดคุยกับท่านเนี่ยก็เข้ามาพูดคุย ในเรื่องที่ มีความเข้าใจกันค่ะเป็นไปในทิศทางที่ดีด้วยค่ะ นะ ฟังพูดคุยกับเขาแล้วเนี่ยท่านรู้สึกสบายอกสบายใจละค่ะเวลาพูดคุยกับชายหนุ่มท่านนี้นะคะนอกจากนี้แล้วก็ยังมี ชายหนุ่มอีกท่านหนึ่งนะคะอันนี้จะอายุไล่เลี่ยกับท่านอายุมากกว่าท่านนะคะอาจจะ2 ปี 5 ปีหรืออาจจะสัก7 ปีก็ได้นะคะ ผู้ชายท่านนี้เป็นผู้ชายใจดีค่ะ มีรูปร่างสูงสันทัดผิวขาวเหลืองนะคะแล้วก็เป็นผู้ที่ มีเงินด้วย นะเขาสามารถให้คำปรึกษาหารือกับตัวท่านได้เกี่ยวในเรื่องของระบบบัญชีรายรับรายจ่ายเรื่องของเทรดหุ้นเรื่องของการลงทุน ในกองทุนต่างๆที่ธนาคารได้จัดเตรียมเอาไว้นะคะและก็เป็นในเรื่องของการลงทุนทองคำนะคะ เอาละต่อมานี่ก็จะเป็นเอสดอกจิก เอสดอกจิกนี่บอกเลยนะว่าการพูดคุยของท่านเนี่ย จะเกี่ยวข้องกับในเรื่องของการบริหารงานการบริหารกิจการหรืออาจเป็นการเพิ่มในเรื่องของสำหรับผู้ที่มีการเทรดทองเทรดหุ้นก็มีการขยับขยายในรอบนี้ละค่ะท่านผู้ชมและผู้ที่สามารถเข้ามา ช่วยท่านสนับสนุนท่านนอกจากเป็นน้องผู้ชายแล้วก็เป็นพี่ผู้ชายท่านนั้นแล้วนะคะยังมีผู้ชายอีกท่านหนึ่งอีกค่ะ ผิวขาวรูปร่างท้วม เป็นคนใจดีมีความรอบรู้นะคะคนนี้เขาจะให้คำปรึกษาหารือเกี่ยวกับท่านได้ในเรื่องของกองทุนในเรื่องของกิจการการขยับขยายกิจการเนี่ยได้ดีนะคะเอาล่ะเดี๋ยวบีต้องขยับโต๊ะมาหน่อยจะได้เห็นไพ่ได้ครบนะคะ นะขยับมาหน่อยจะได้เห็นไพ่ได้ครบค่ะ โอเค เอาละค่ะเรามารับชมกันต่อนะคะเพื่อนๆพี่ๆและลูกค้าทุกคนเลย นะคราวนี้ตัวท่านเองนะคะท่านที่เกิด ราศีพฤษภ ตัวท่านเองเนี่ย นะ ในเดือนนี้ในช่วงนี้นะคะในคลิปนี้นะตัวท่านเองมีโอกาส ได้ พูดคุย กับบุคคลหลายฝ่ายหลายบุคคลเลย และเรื่องที่ท่านคิดเอาไว้ในตอนนี้ก็จะเกี่ยวกับในเรื่องของการขยับขยายธุรกิจ การขยับขยายกิจการ ทำอย่างไรให้ได้เงินเยอะทำอย่างไรให้ได้เงินมากขึ้น นะไพ่บอกมาแบบนี้เลยนะคะแต่ก็เป็นความโชคดีของท่านแหละตัวท่านเองมีโอกาสได้พบกับ บุคคลเนี่ยที่มีความรู้ หลายๆฝ่ายเลยให้การสนับสนุนให้การผลักดันกับตัวคุณ นะและตัวในเร็วๆนี้หรือคุณอาจจะได้พบแล้วก็ได้ บุคคลที่อยู่ในที่ทำงานเดียวกับท่านเป็นผู้หญิงผิวสองสีอายุเนี่ยไล่เลี่ยกับท่านหรืออาจจะ มากกว่าท่าน2 ปีหรือ5 ปีนะคะและผู้หญิงท่านนี้เนี่ยก็เป็นผู้หญิงเก่งผู้หญิงแกร่งก็สามารถพูดคุยในเรื่องของ งานธุรกิจกิจการงานเนี่ยได้ด้วยดี นะคะซึ่ง ก่อนหน้านี้ตัวท่านเองอาจจะมีความวิตกกังวลใจนะคะ ถึงเรื่องสิ่งที่ผ่านมาแล้วน่ะ อย่างเช่นเรื่องหุ้นทำไมหุ้นพอฉันทิ้งไปพอฉันเทรดหุ้นและพอฉันทิ้งไปหุ้นกลับขึ้นมาเกิดอะไรขึ้นกับฉันนะคะไพ่ใบนี้ก็เตือนมาเลยว่า ท่านจะต้องมีในเรื่องของการเตรียมตัวมีการทำการบ้านมีการศึกษามีการเรียนรู้ค่ะแล้วก็นำตัวเองเนี่ยนะคะไปพบกับ จะเป็นผู้หญิงที่ทำงานท่านนี้ก็ได้หรือว่าเป็นผู้ที่มีความรู้เกี่ยวในเรื่องของหุ้นในเทรดทองเทรดหุ้นต่างๆในเรื่องของการลงทุนต่างๆนะคะ อันนี้ก็มี อาจจะเป็นรุ่นน้องหรือเป็นน้องของท่านก็ได้นะคะผิวคล้ำคนนี้ก็สามารถให้คำปรึกษากับท่านได้ด้วยในเรื่องสิ่งที่ตัวท่านมีความสนอกสนใจอย่างเช่นการเทรดหุ้นการดูแลระบบบัญชีรายรับรายจ่ายหรือการลงทุน อะไรก็ได้ในช่วงนี้ นะคะ อย่างไรก็ตามตัวท่านเนี่ยมีบุคคลที่อยู่รอบๆตัวท่านนะคะคอยสนับสนุนตัวท่านอยู่ดังนั้นเนี่ย นำตัวเองเข้าไปใกล้ชิดกับบุคคลเหล่านั้นนะคะมีการทำการบ้านมีการศึกษามีการเรียนรู้ซึ่งตอนนี้เนี่ยทางโซเชียลมีเดียไม่ว่าจะเป็น YouTube เป็น Facebook นะคะท่านผู้ชมมีครูบาอาจารย์มีผู้ที่มีความรู้ในด้านต่างๆที่ตัวท่านเนี่ยมีความสนอกสนใจ มาแบ่งปันความรู้เรื่องราวดีๆนะฮะใน YouTube เนี่ยเกือบทุกวันเป็นเรื่องราวใหม่ๆอยู่ที่ตัวท่านแล้วนะคะที่ตัวท่านต้องนำตัวเองเข้าไปศึกษาเข้าไปเรียนรู้นำตัวเองเข้าไปคลุกคลีกับบุคคลเหล่านี้ นะคะ เนี่ยแล้วในใจสิ่งที่ตัวเองกำลังกังวลวิตกกังวลใจอยู่นะคะสำหรับท่านที่กำลังเรียนก็จะต้องมีความขยันขันแข็งเอาอกเอาใจใส่ในเรื่องของการเรียนรู้ให้มากๆสำหรับท่านที่ทำงานแล้วตัวท่านเองก็มีโอกาสที่ไปอบรมนะมีเกณฑ์การเดินทางเนี่ยไปอบรมมีเกณฑ์การเดินทางไปศึกษาการเรียนรู้ในเรื่องราวต่างๆนะคะ นี่มาอีกแล้ว10โพธิ์ดำ10โพธิ์ดำเนี่ยบอกเลยนะว่าในช่วงนี้เนี่ย ตัวท่านไม่ควรวิตกกังวลใจเกี่ยวกับในเรื่องของหน้าที่การงานเนี่ยจนมากเกินไป เพราะอาจป่วยได้แต่ไม่ได้ป่วยเยอะนะคะอาจจะมีสุขภาพที่เป็นไข้หวัดอะไรแบบนี้นะคะหรือว่าวิงเวียนศีรษะนะคะ ไม่ควรวิตกกังวลใจจนมากจนเกินไป แต่ดวงท่านก็ยังโชคดีอยู่นะคะเพราะว่า รอบๆตัวท่านก็ยังมีผู้หญิงที่อาจจะเป็นคุณแม่ หรืออาจจะเป็นคุณพ่อที่คอยให้กำลังอกกำลังใจตัวท่านอยู่หรืออาจจะเป็นรุ่นพี่ที่เป็นผู้หญิงหัวหน้างานที่เป็นผู้ชายคอยให้การสนับสนุนคอยให้คำปรึกษาตัวท่านเนี่ยอยู่นะคะอย่างไรก็ตามนะ พยายามนะอย่าวิตกกังวลใจอย่าคิดมากคิดเยอะจนเกินไปเพราะจะส่งผลให้ตัวท่านเนี่ย มีในเรื่องของความไม่สบายได้นะคะยังไงก็ตามต้องพยายามดูแลเอาอกเอาใจใส่สุขภาพร่างกายของตัวเองพักผ่อนให้เพียงพอดื่มน้ำเยอะๆนอนให้เป็นเวลานะคะ เอาล่ะเดี๋ยวเรามาดูซิไพ่บอกอะไรเราอีกส่วนไพ่ใบนี้นะคะ การเดินทางในไม่ว่าจะระยะใกล้ระยะไกลในช่วงนี้ตัวท่านเองจะต้องมีการตรวจสอบหรือมีการวางแผนการเดินทางเนี่ยให้ดี นะดูซิว่าน้ำมันเนี่ยมันเต็มรถไหม นะแล้วก็ที่พักเนี่ยมันเขาเตรียมไว้พร้อมไหมท่านจะต้องมีการวางแผนที่ดีนะคะไพ่เตือนมานะคะแล้วก็การเดินทางการติดต่อเจรจาในครั้งนี้ก็อาจจะเกิดความยุ่งยากเกิดความเรื่องเยอะหรือมีเรื่องที่สลับซับซ้อนค่อนข้างสลับซับซ้อนนะคะ แล้วแต่ว่าโครงการใหม่ๆอาจจะเป็นมาจากโครงการใหม่ตัวนี้แหละแต่ก็ยังโชคดีอยู่ที่มีปลายทางอ่ะก็มีโอกาสได้เจอกับเพื่อน ที่อยู่ปลายทางเป็นผู้ที่คอยให้คำแนะนำให้คำปรึกษาตัวท่านเนี่ยได้บ้างพอสมควรแต่ที่สำคัญนะท่านต้องมีการเตรียมตัวมีการทำการบ้านมาบ้างนะคะจะไปคาดหวังกับผู้ที่อยู่ปลายทางแบบ 100% เนี่ยไม่ได้เสียเลยทีเดียวเพราะไพ่ใบนี้เนี่ย บุคคลคนนี้เป็นคนดีเป็นคนมีความรอบรู้เป็นคนน่ารักแต่เนื่องจากว่า ประสบการณ์หรือในเรื่องของอายุของเขาเนี่ยอาจจะยังรู้ไม่เท่าคุณนะคะแต่เขาก็พร้อมนะพร้อมให้ความรอบรู้เนี่ยกับคุณแต่เขายังรู้ไม่เท่าคุณนะคะต่อมานะเรามาดูนี่โอ้โหโซนนี้ดีมากเลยค่ะ ใบนี้นะการเดินทางอีกครั้งหนึ่งหรือการที่ได้พูดคุยนะคะ ที่เกี่ยวข้องกับในด้านของการเงินการทอง ระบบธุรกิจต่างๆหรือการขยับขยายกิจการในด้านของการลงทุนในด้านของธุรกิจต่างๆของคุณหรือการนำเงินไปซื้อทองคำแท่งหรือการนำเงินไปลงทุนที่มี ที่ตามธนาคารเนี่ยเขาจัดทุนเรือนหุ้นไว้เยอะๆกองทุนต่างๆไว้เยอะๆซึ่งกองทุนเหล่านั้นมีเงินปันผลที่เยอะนะเนี่ยมีโอกาสเลยทีเดียวนะคะแล้วตัวท่านเองก็ มีความหวังแล้วคิดไว้แล้วอยู่แล้วแหละว่า ต้องสำเร็จและต้องได้อย่างแน่นอนซึ่งในคลิปนี้บอกได้เลยนะคะว่าโอกาสของท่านที่เกิดราศีพฤษภแล้วแวะเวียนเข้ามารับชมคลิปดีๆอันนี้นะคะมีโอกาสประสบความสำเร็จเลยทีเดียวนะฮะเนี่ยการติดต่อเจรจาการพูดคุยการเดินทางไปมาหาสู่กันเนี่ยแล้วการลงมือทำเนี่ยอย่างต่อเนื่องทันทีทันใดเนี่ยนะคะก็สามารถประสบความสำเร็จเนี่ยได้อย่างง่ายดายเลยท่านผู้ชมนะคะเอาละเดี๋ยวเรามาดูซิ มาดูมุมนี้บ้างนะคะอันนี้มุมนี้การเงินดีเรียกว่าเงินทองของท่านไม่ขาดมือนะฮะการเงินการทองดีการเงินไม่ขาดมือ การที่จะทำในเรื่องสิ่งที่ตัวเองเนี่ย นะรัก หรือตัวท่านเองเนี่ยพอดีเขาเป็นไพ่ X of Ace of ค่ะ Ace of Heart นะคะ ก็หมายความว่าช่วงนี้เนี่ยสิ่งที่ตัวท่านเนี่ย ลงมือทำสิ่งนั้นเนี่ยด้วยความรัก นะคะ มีจิตใจที่ ทุ่มเท และมีความมุ่งมั่นตั้งอกตั้งใจในการลงมือทำในครั้งนี้ อย่างจริงจังอย่างเต็มที่เลยนะ แล้วมีโอกาสประสบความสำเร็จด้วย และที่สำคัญ มีผู้ชายผิวคล้ำนะคะผู้ชายคนนี้แหละคอยให้กำลังอกกำลังใจเนี่ยตัวท่านอยู่ นะผู้ชายคนนี้ให้กำลังอกกำลังใจตัวท่านอยู่นะคะซึ่งตัวท่านเองก็มีโอกาส เบาอะหรือได้ใช้ความคิดได้น้อยลง หรืออาจจะใช้เท่าเดิมแต่ก็มีที่ปรึกษาทำให้การตัดสินใจของตัวท่านง่ายขึ้นและมีโอกาสประสบความสำเร็จด้วย นะคะโหเยี่ยมยอดเลยส่วนมุมนี้นะคะมุมนี้ก็จะเป็นในเรื่องของ การที่ตัวท่านเองเนี่ย ต้องมีในเรื่องของการสร้างบุญสร้างกุศล เสริมบุญบารมีนะคะในเมื่อโดยรวมๆแล้วดวงของท่านเองเนี่ยดวงค่อนข้างดี แต่มันก็ยังมีอุปสรรคมันคือชีวิตของคนเราก็เหมือนคลื่นที่มีน้ำทะเลอยู่ตลอดเวลาบางครั้งก็นิ่งบางครั้งคลื่นก็ซัดมานะคะตัวท่านเองจะต้องมีในเรื่องของการไปทำบุญสร้างเสริมบุญบารมีนะคะไพ่ใบนี้บอกเลยว่ามีโชคมีลาภบ้างเรื่องหน้าที่การงานก็มีเกณฑ์การขยับขยายดีแต่ถ้าเกิดมีในเรื่องของการเสริมสร้างบุญบารมีเข้าไปนะคะเดินทางไปที่ไหนจังหวัดไหนให้แวะวัดนะคะให้แวะไปในสถานที่เป็นสิริมงคลไปทำบุญเพื่อเสริมดวงเสริมบารมีให้กับตัวเองสิ่งที่เป็นอุปสรรคเหล่านั้นเขาจะได้ทำไมคะ ผ่อนหนักให้เป็นเบานะคะคราวนี้เรามาดูกันต่อค่ะท่านผู้ชมเรามาดูกันต่อนะคะอันนี้เราไปแล้ว ตรงนี้ดีนะเนี่ยโอ้ตรงนี้ดีนะ การขยับขยายกิจการเรื่องหน้าที่การงานหรือแม้กระทั่งการไปดูทำเลใหม่ๆโอกาสประสบความสำเร็จด้วยนะคะท่านผู้ชมแล้วก็หากต้องพบกับน้องที่เป็นผู้ชายที่อายุน้อยกว่าท่านสัก2 ปีหรือไล่เลี่ยกันกับท่านนั่นแหละคนนี้ก็จะสามารถพูดคุยและนำเสนอแนะนำเกี่ยวกับในเรื่องของสถานที่ให้กับท่านได้อาจจะเป็นที่ดินอาจจะเป็นอสังหาริมทรัพย์และตรงนั้นเนี่ยราคาดีด้วยนะคะท่านผู้ชมหมายความว่าถ้าท่านซื้อแล้วเนี่ยก็มีโอกาสได้กำไรเห็นชัดๆเลยทีเดียวและทำเลตรงนั้นดีมากๆเจ้าที่เจ้าทางนางฟ้าเทวดาเป็นไงคะคอยปกปักรักษาคุ้มครองดีและตรงนั้นทำเลดีทำเลทองนะสามารถทำกิจการได้ดีเลยทีเดียวค่ะนะคะท่านผู้ชมโอ้โห แล้วก็อย่าลืมนะคะท่านผู้ชมสุขภาพของท่านท่านต้องมีการนอนหลับพักผ่อนเนี่ยให้เพียงพอเพราะไพ่เขาเตือนมาเลยว่าสุขภาพของท่านเนี่ย อาจจะพักผ่อนน้อยนะคะเลยทำให้ในเรื่องของการควบคุมอารมณ์อาจจะน้อยไปแล้วก็การตัดสินใจอาจจะไม่เฉียบขาดอาจจะไม่เฉียบนะดังนั้นเนี่ยมีโอกาสนั่งสมาธิมีโอกาสปฏิบัติธรรมในไพ่ก็บอกแล้วถ้ามีโอกาสแวะวัดก็ไปวัดนะคะเพราะว่าการแล้วก็เข้าไปในโบสถ์ไปเติมน้ำมันตะเกียงไปกราบพระประธานแล้วก็นั่งสมาธิในโบสถ์สัก10 นาที ท่านผู้ชมคะการที่เรานั่งสมาธิเนี่ยเป็นสิ่งที่ดีนะคะการนั่งสมาธิช่วยทำให้ตัวเราเนี่ยมีในเรื่องของการควบคุมอารมณ์เนี่ยที่ดีทำให้ตัวเรามีการจัดลำดับขั้นตอนในเรื่องหน้าที่การงานอย่างดีแล้วเวลาที่เรานั่งสมาธิเราก็สูดลมหายใจเข้าไป สูดออกซิเจนเข้าไปนะคะท่านผู้ชมออกซิเจนนั้นก็จะเข้าไปทำให้โลหิตของเราเนี่ยไม่เหนียวหนืดนะคะแล้วก็ทำให้โลหิตเรามีการสูบฉีดที่ดีทำให้เราเนี่ยเปล่งประกายออร่าจากภายในสู่ภายนอกคนที่อยู่ใกล้ชิดเราก็อยากจะพูดคุยอยากจะเข้ามาใกล้ๆชิดเราค่ะท่านผู้ชมนะคะโดยรวมแล้วดวงของท่านผู้ชมในช่วงนี้ดีนะคะในคลิปนี้ดีมากๆดังนั้นนะคะท่านใดที่เข้ามารับชมคลิปนี้ท่านโชคดีแล้วการเงินการทองไม่ขาดมืออุบัติเหตุไม่มีการเดินทางปลอดภัยการติดต่อธุรกิจต่างๆมีคนที่คอยให้การสนับสนุนตัวท่านอย่างดีเยี่ยมเลยทีเดียวค่ะนะคะ เบยิปซีคลายใจต้องขอกราบขอบพระคุณเพื่อนเพื่อนพี่ๆและลูกค้าทุกคนทั่วโลกนะคะที่เข้ามารับชมรายการของเบยิปซีคลายใจและเข้ามากันครั้งใดก็ไม่เคยลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งกดติดตามให้กับเบยิปซีคลายใจค่ะเดี๋ยวเรียงเหลือไพ่อีก3ใบนะคะว่า สรุปแล้วเนี่ย ดวงของท่านเป็นอย่างไรนะคะและไพ่เขาต้องการบอกให้ทราบอะไรอีกในคลิปนี้นะคะ ในโอ้ยตายแล้วไพ่สวยจังเลยอะค่ะท่านผู้ชมคะได้ King of ดอกจิกนะคะได้ดอกจิกนะแล้วก็ยังได้แจ็คดอกจิกอีกแล้วก็ได้8โพแดงนั่นหมายความว่าการที่ท่านเนี่ยคิดอะไรก็ตามที่เกี่ยวกับในเรื่องของการขยับขยายกิจการงานการสอบการเทสหรือในเรื่องของการลงทุนต่างๆตัวท่านเองเนี่ยโชคดีทีเดียวมีคนที่คอยให้กำลังอกกำลังใจตัวท่านเป็นทั้งหัวหน้าเป็นทั้งคุณพ่อเป็นทั้งญาติพี่น้อง ตัวท่านโชคดีแล้วล่ะค่ะสำหรับท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้นะคะท่านโชคดีแล้วจริงๆนะสุขภาพก็ดีธุรกิจก็ดีการเงินก็ดีการเดินทางก็ปลอดภัยอุบัติเหตุไม่มีค่ะมีสิ่งเดียวเองก็คือสุขภาพของท่านที่ท่านจะต้องคอยระมัดระวังดูคอยดูแลเอาอกเอาใจใส่สุขภาพของท่านเนี่ยให้ดีเยี่ยมดื่มน้ำเยอะๆพักผ่อนให้มากๆก่อนจากกันนะคะเบยิปซีคลายใจต้องขอกราบขอบพระคุณอีกครั้งหนึ่งสำหรับชาวอเมริกาชาวเยอรมนีชาวออสเตรเลียชาวไอร์แลนด์นะคะคนไทยทุกๆคนและทุกๆประเทศทุกๆคนทั่วโลกที่เข้ามารับชมคลิปของเบยิปซีคลายใจ ก่อนจากกันเบขอให้ทุกๆคนทั่วโลกนะคะโชคดีมีความสุขร่ำรวยทั้งยามหลับและยามตื่นแล้วกลับมาพบกับเบยิปซีคลายใจได้ใหม่ในคลิปถัดไปกราบสวัสดีค่ะ